สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮิวจิตทารอต by ฮิวนะคะ วันนี้ฮิวจะพาคุณมาเช็คดวงรายเดือนของชาวราศีกรกฎกันว่า จะมีเรื่องเด่นเรื่องปังหรือเรื่องอะไรที่ควรระวังกันบ้างนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนเนาะเหมือนเดิมเลยคำทำนายเป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง เรื่องไหนดีนำไปปรับใช้ให้เป็นกำลังใจ แต่ถ้าเรื่องไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคฮิวยินดีที่จะให้คุณปล่อยผ่านนะคะ แต่ถ้าเรื่องไหนที่ฟังแล้วสามารถนำไปปรับแล้วทำให้มันดีขึ้นได้ อันนี้ฮิวก็แนะนำให้คุณลองเอาไปทำตามดูไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานของชาวราศีกรกฎกันก่อนดีกว่าว่า ช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่ขึ้นในเรื่องของ Page of Swords Queen of Wands Two of Wands นะคะ แล้วก็ The Moon กับ Ace of Coins นะฮิวรู้สึกว่าพลังงานของคุณน่ะเหมือนคุณกำลังอยู่ในจุดของการที่จะเริ่มต้นหรือการที่จะขยับขยายอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่ว่าเริ่มต้นแล้วและไอ้นี่นะ แต่มันคือเหมือนแบบคุณทำได้เต็มที่แล้วแล้วคุณกำลังจะขยับขยายหรือเริ่มต้นที่จะขยับขยายนั่นเองนะคะ บางครั้งบางทีคุณอาจจะมีจุดที่เป็นอารมณ์เหมือนคนที่สับสนหรือคนที่ว้าวุ่นกังวล แต่อย่างที่บอกฮิวต้องบอกก่อนเลยว่าคุณเป็นคนที่มีในเรื่องของทักษะความสามารถในตัวเองที่เก่งมากๆเพียงแค่บางครั้งบางทีคุณอาจจะรู้สึกสับสนว่าที่ทำอยู่มันถูกหรือยังที่ทำอยู่มันโอเคหรือยังไพ่เลยบอกว่าณช่วงเวลานี้หรือณอารมณ์ตอนนี้บอกเลย คุณเริ่มต้นได้เลยค่ะขึ้นไพ่ในเรื่องของ Ace of Coins หรือว่า Ace of Pentacles เข้ามา จริง ๆ แล้วตัวคุณไม่ได้มาพร้อมกับดวงหรือว่าโชคลาภเสมอไป แต่คุณมาพร้อมกับความสามารถที่คุณมีด้วย คุณเก่งได้ด้วยตัวคุณเองได้เช่นกัน ดวงโชคลาภของคุณก็มาอีกเช่นกัน เพราะขึ้นในเรื่องของ Queen of Wands และ Ace of Coins ในขณะเดียวกันบางครั้งบางทีคุณเองคุณอาจจะต้องมีการวางแผนระบบอะไรบางอย่างให้มันเป็นระบบระเบียบเนาะขึ้นในเรื่องของ Page of Wands เข้ามาก็จะมีเรื่องของสมุดมีปากกา แล้วก็มีการคิดบางอย่างที่แบบมันคิดฟุ้งซ่านหรือว่ามันคิดอะไรเกินไปแบบ overload ก็ลองเอามาจดแล้วก็ลองเรียบเรียงดูว่ามันมีอะไรที่มันสามารถที่จะแบบดึงทำให้เราอะกลับมาไม่ต้องวิตกกังวลได้ไหมแล้วถ้าเราทำได้แบบระยะแรก ๆ เริ่มเลยเนี่ยมันจะมีอะไรตรงไหนที่มันดีขึ้นได้บ้างอะไรนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องคิดไพ่บอกให้ลงมือทำเลย ถ้าคุณกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่าง ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลทำได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณเองคุณมีความสามารถทำไปก่อนลองดูประสบการณ์ไปก่อนไพ่ The World ขึ้นมาขอโทษค่ะ ขึ้นในเรื่องของ Two of Wands ขึ้นมาทำไปก่อนทำไปเลยค่ะ เพราะคุณเองคุณมีประสบการณ์อยู่แล้ว แต่ทีนี้แค่ว่ามันเหมือนต้องขยับขยายเรื่องราวแค่นั้นเอง ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าเรื่องเด่นเรื่องปังหรือเรื่องอะไรที่ควรระวังในเดือนพฤศจิกายนจะมีอะไรกันบ้าง เรื่องเด่นเรื่องดังหรือเรื่องที่ควรระวังของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนะคะ สิ่งแรกเลยที่ฮิวเห็นเลยคือคุณเนี่ยมาพร้อมโชคและความสามารถ แต่ในเรื่องของโชคและความสามารถก็อาจจะมาในช่วงไล่ๆเลี่ยกันแต่บางครั้งบางทีคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอคุณอาจจะเหมือนแบบไม่ได้สังเกตในเรื่องของจุดที่ว่าบางสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณอาจจะมองว่ามันเอ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดี แต่จริง ๆ แล้วว่าอยากให้คุณลองมองมุมใหม่ เพราะว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของ Ace of Coins นะคะ หรือว่า Ace of Pentacles เนาะเป็นการบอกว่าตัวคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่มีโชคและพร้อมที่จะรับ ทุกๆเรื่องของการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือเรื่องการงาน แต่แค่บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกถูกฉุดรั้งหรือว่าไปไหนไม่ได้ขึ้นไพ่ The Devil แล้วก็ Five of Cups นะคะฮิวรู้สึกว่าตัวคุณเองบางครั้งบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนคุณจะรอโอกาส รอที่จะพร้อมรอนู่นนั่นนี่รอทุกสิ่งทุกอย่างจนบางครั้งบางที สิ่งที่คุณกำลังฝันหรือสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังเอาไว้มันอาจจะช้าหรือมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจที่คุณคิดไพ่เลยแนะนำว่าอยากให้คุณน่ะได้เริ่มต้นเลยได้ทำเลยค่อยๆทำทีละนิดค่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของ Seven of Swords เนาะมันเป็นในเรื่องของการที่แบบทำค่อยๆทำก็ได้หรือแอบจะทำเล็กๆก็ได้ค่ะไม่ต้องลงใหญ่อะไรขนาดนั้นแบบสมมุติคุณจะเปิดร้านเนี้ยคุณเปิดแค่ทีละเล็กๆน้อยๆแล้วแบบค่อยๆเติมค่อยๆเข้าไปเพราะว่าถ้าตุ้มเลยแล้วบางครั้งบางทีคุณยังไม่มีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือว่าตรงนั้นมันอาจจะยังไม่มีในเรื่องของการแบบเอ้ยจะคุยยังไงหรือจะแก้ปัญหายังไงตรงเนี้ยมันเลยจะทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกของการสับสนกังวลหรือว่าเครียดกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะทำให้คุณเจอในเรื่องของความล้มเหลวในชีวิตความล้มเหลวในชีวิตที่ฮิวกำลังหมายถึงคือตัวคุณคุณอาจจะแค่รู้สึกว่าคุณล้มเหลวก็ได้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะไพ่บอกว่า The Hangman กำลังบอกให้คุณได้ลองมุมมองใหม่ๆดูและเห็นอะไรอีกบางมุมที่คุณยังไม่เคยได้มองดู High Priestess กำลังบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งขาวและมีทั้งดำมีดีมีร้ายผสมปนกันไปขอเพียงแค่คุณอย่าหยุดในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่คือถ้าทำแล้วมันถูกทางแล้วให้ทำต่อไปค่ะค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำแบบใจเย็นๆไปพร้อมกับในเรื่องของ Knight of Wands แล้วก็ Knight of Cups นะคะอัศวินถือไม้กับอัศวินถือถ้วยเนาะเป็นการบอกว่าค่อยๆเริ่มทั้งความรู้สึกและเริ่มของการทำงานเพราะบางครั้งบางทีถ้ามันไม่ balance กันอะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะฉุดรั้งหรือทำให้คุณอะไปต่อได้ไม่สุดนั่นเองสิ่งหนึ่งที่ฮิวอยากจะให้คุณระวังเลยนั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึกเลยเนาะอย่างที่ฮิวพูดไปอารมณ์ความรู้สึกหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบมันอาจจะมีบาง moment ที่ไม่ได้ใช้คำว่าด้อยค่าตัวเองแต่มันเป็น feel ที่เรารู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอนั่นเองทุกคนค่ะต้องบอกเลยไม่ว่าจะทุกอาชีพหรือทุกอะไรทุกคนมีจุดจุดนี้เหมือนกันมันจะเป็นจุดที่เราเลือกที่จะบอกกับตัวเองว่ายังไม่ดีพอยังไม่เก่งพอแต่อย่าลืมนะจริงๆแล้วคุณเก่งได้มากกว่านั้นคุณทำได้มากกว่านั้นขอแค่คุณให้กำลังใจตัวเองและชมตัวเองในทุกๆวันว่าวันนี้ฉันดีขึ้นขอแค่บางครั้งไม่ต้องแบบเยอะ 10% หรอกค่ะแค่ 1% เองตัวคุณคุณจะแบบว่าวันนี้ฉันดีขึ้นแล้วนะเพียงแค่ 1% ก็จะทำให้คุณได้เห็นในจุดหรือว่าเป้าหมายที่คุณคาดหวังไปได้อีกไกลเลยค่ะดวงของคุณมีเกณฑ์หรือว่ามีแนวโน้มในเรื่องของการเดินทางอาจจะได้ไปเที่ยวของในเรื่องของต่างประเทศหรือในประเทศก็ได้นะคะทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณอาจจะมีการวางแผนบางคนอาจจะมีโชคลาภในเรื่องของตัวเลขหรือว่าเรื่องของอะไรพวกนี้ก็ซื้อได้ขำๆแต่ก็ไม่ต้องโอเวอร์เกินนะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของ Ace of Wands Page of Cups นะคะโอ้ Six of Cups และใบสุดท้ายขึ้นในเรื่องของ Justice การงานของคุณฮิวบอกเลยว่าคุณชาวเดือนของกรกฎเด่นในเรื่องของการงานมากๆ ไม่ใช่เรื่องอื่นไม่เด่นนะ แต่อันนี้ขึ้นมาก่อน คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้รับสิ่งใหม่ๆ อะไรบางอย่างที่มันเรียกว่าเป็นเก่าๆ อย่างความสามารถเก่าๆ หรืออะไรเก่าๆ อาจจะได้วนเวียนกลับมาให้คุณได้ใช้อีกครั้งหนึ่ง โอกาสบางอย่างหรืองานบางอย่างที่คุณเคยเหมือนแบบเคยทำมาแล้ว หรือเคยผ่านมันมาแล้ว ประสบการณ์ตรงนี้จะย้อนกลับมาหาคุณให้คุณได้พัฒนาตัวเอง หรือว่ามันมีจุดที่จะทำให้คุณน่ะได้เติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้เช่นกันนะคะ บางคนเหมือนอย่างขึ้นในเรื่องของ Six of Cups มันอาจจะเป็นโมเมนต์ของการที่ว่าคุณอาจจะเคยสมัครบริษัทนี้มาก่อน เป็นบริษัทที่คุณอยากได้มากๆ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ในช่วงนั้น ตอนนี้คุณพร้อมแล้วคุณขึ้นไพ่ Justice ก็คือมีทั้งเรื่องความสามารถการคิดวิเคราะห์การคำนวณและทุกอย่างของคุณที่มันครบองค์รวม คุณอาจจะได้โอกาสในการกลับไปที่บริษัทนั้นอีกครั้งหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเอง คุณจะเลือกที่นั่นอีกหรือไม่นะคะ ดวงการงานของคุณบอกได้เลยว่า คนที่ทำฟรีแลนซ์หรือคนที่ทำอะไร เรื่องของเงินกับงานจะมาพร้อมกันโอกาสใหม่ๆมาพร้อมกันหมดเลยค่ะ แต่อย่างเดียวขอคือเรื่องของเวลาการจัดสรรปันส่วนเวลาในการบริหารให้ดี เพราะไม่อย่างนั้นตัวคุณเองคุณอาจจะไม่สามารถที่จะเก็บโอกาสได้ทั้งหมดแต่ถามว่าเก็บโอกาสได้ทั้งหมดอะมันดีไหมมันดีเพียงแค่บางครั้งบางทีคุณอาจจะเหนื่อยบ้าง หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมีช่วงของการล้าบ้างก็ได้เช่นกัน โดยรวมของคุณเรื่องการงานเป็นเรื่องการงานที่ปังมากๆเลยค่ะ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างเนาะอ่ะฮิวเปิดเลย เรื่องการเงินคุณขึ้นในเรื่องของ King of Pentacles Queen of Cups นะคะ แล้วก็ Ace of Swords รวมถึง Ten of Cups นะคะ เรื่องการเงินของคุณบอกเลยว่าอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องเรื่องปัญหาของการเงิน ถ้าคุณจัดการได้หรือคุณเก็บเงินอยู่ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณคาดหวังการเงินหรือฐานะหรือมุมอะไรต่างๆ ที่คุณกำลังคาดหวังเอาไว้ คุณจะได้รับนะคะไพ่ขึ้นในเรื่องของ Ten of Cups บอกได้คำเดียวเลยว่า King of Pentacles ตัวคุณเป็นคนที่มีทักษะในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินที่ดีอยู่แล้ว แต่เพียงแค่บางสิ่งบางอย่างที่แบบอะไรที่ฉันอยากได้ฉันอยากมีบางสิ่งบางอย่างตรงนี้มันอาจจะเป็นตัวฉุดรั้งที่ทำให้เรื่องการเงินของคุณอาจจะช้าลงนิดหน่อย แต่ถามว่ามันทำได้ไหมทำได้เพราะตัวคุณเป็นคนที่วางระบบไปได้อย่างดี แต่ถ้าสำหรับใครบางคนนะที่แบบฉันขอให้รางวัลกับตัวเองเต็มที่จนบางครั้งบางทีกระเป๋าเงินอาจจะบอกว่าพอ คุณเองคุณก็ต้องอยู่ตามที่กระเป๋าเงินบอกด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมใหม่ สิ่งหนึ่งเลย เป็นคนหาเงินง่าย แล้วก็ใช้เงินคล่อง เพราะฉะนั้นเรื่องของการเก็บออมก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะฮิวบอกเลยว่าตัวคุณอะอะไรที่คุณหวังอะไรที่คุณคาดหวังอะยังไงมันได้อยู่แล้ว แต่ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใส่ใจเขาได้มากขนาดไหนอย่างเรื่องการเงินยังไงก็ได้อยู่แล้วค่ะเพียงแค่บางครั้งบางทีคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาในเรื่องใส่ใจตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักชาวกรกฎเป็นอย่างไรกันบ้างขึ้นในเรื่องของ Four of Cups The Empress Page of Swords นะคะแล้วก็ King of Cups ดวงของ ชาวกรกฎในเรื่องของความรักก็บอกเลยว่าช่วงนี้บางทีอาจจะยังมีบางคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆ คนชาวราศีกรกฎบอกเลยว่าคุณเองอ่ะคุณเป็น The Empress นะตัวแม่ตัวนำจุดที่เป็นแบบว่า all of the world ประมาณนั้นได้เช่นกัน ทุกคนหมายปองคุณแต่ในขณะเดียวกันคนที่เข้ามาคุณก็ต้องเลือกด้วยนะคะ เพราะอาจจะเจอคนที่รู้สึกว่าไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่คือในเรื่องของ Page of Swords เขาอาจจะมีโมเมนต์ของการที่แบบทัศนคติหรืออะไรบางมุมที่มันไม่ตรงกับคุณ แต่กับบางคนที่เข้ามาก็ต้องดูด้วย เพราะว่าดวงของชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่อายุน้อยกว่าและคนที่อายุมากกว่า แต่การเข้ามานี้ก็ต้องบอกว่าคุณก็ต้องเลือกให้ดี เพราะว่าบางทีอ่ะเหมือนถ้าคุณเลือกโดยที่คุณไม่ได้ใส่ใจ คือไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจนะ คุณเลือกโดยที่แบบไม่ได้เห็น detail รายละเอียดอะไรบางอย่าง มันก็อาจจะทำให้คุณอะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เลือกมาก็คือผิดก็ได้ เพราะว่าคบกันอย่างรวดเร็วมันอาจจะมีโมเมนต์อะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่แล้วเขายังไม่เฉลยออกมานั่นเองดวงของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนใหม่นะถ้าสำหรับคนที่โสดบอกเลยค่ะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คบคนใหม่หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาหรือสานสัมพันธ์แต่บางครั้งบางทีก็ต้องบอกเลย ตัวคุณอย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะบางสิ่งบางอย่างถ้าตัดสินใจได้ก็อยากให้ตัดสินใจอย่างรวดเร็วและฉับพลันแต่เป็นการตัดสินใจที่ไม่ใช่การสับสนนะเพราะว่าตัวคุณเองมีอารมณ์ของการสับสนที่เยอะอยู่เช่นกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รอบนี้มีแต่เยอะเนาะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเองคุณรู้สึกสับสนไพ่บอกว่าให้คุณอะใช้สติใช้ทุกสิ่งทุกอย่างใช้จุดของคุณเป็นที่ตั้งว่าคุณอยู่กับเขาคุณอยู่กับคนนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างส่วนคนที่มีคู่ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อารมณ์อาจจะตึงๆบ้างแต่มันเป็นการตึงด้วยการที่ไม่ได้คุยกันไม่ได้เปิดใจกันบางคนอาจจะมีโมเมนต์ของการคิดไปเองที่สูงมากๆเพราะฉะนั้นการเปิดใจคุยกันเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับคนที่มีคู่นะคะดวงความรักของคุณอะบอกเลยว่าความรักมันเป็นรักที่ดีนะรักแบบ The Empress แต่แค่บางทีถ้าคุณไม่ได้คุยกันแล้วคุณไม่ได้แบบปรึกษากันอะมันอาจจะทำให้ความรักของคุณมีบางอย่างที่มันเหมือนเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นการแก้ไขจุดตรงนี้เองนั่นแหละค่ะคือการที่คุยกันบ้างแต่ถ้าเขาไม่พูดหรือไม่อะไรสุดท้ายแล้วแล้วแต่ยังไงอะก็อยากจะให้คุณหันกลับมา take care ตัวเองนะคะและนี่ก็คือพื้นดวงของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองอย่างที่บอกเรื่องเด่นเรื่องปังหรือเรื่องอะไรถ้าเป็นเรื่องที่ดีรับไว้เป็นกำลังใจในชีวิตนะคะแต่ถ้าเรื่องไหนที่ฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่โอเคฮิวยินดีที่จะให้คุณปล่อยผ่านเช่นเคยนะคะอย่างที่บอกเลยคุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตไม่มีใครสามารถกำหนดชะตาชีวิตคุณได้คุณคือคนที่เก่งคุณคือคนที่ดีมากๆฮิวก็ขอให้คุณสุขสมหวังดั่งใจปรารถนาทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักรวมไปถึงอะไรก็ตามที่คุณทำก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะฮิวแอบมีกิจกรรมเล็กๆเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณให้กับทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามากดติดตามหรือกดคอมเมนต์กับฮิวนะกิจกรรมนี้มีจำนวนจำกัดนิดนึงนะคะถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรแอดไลน์ฮิวมาได้เลยค่ะตอนนี้ฮิวเพิ่งเปิดไลน์ใหม่อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ตอบแน่นอนนะคะเป็นไลน์ช่องฮิวจิตทารอต Official เท่านั้นนะคะแล้วก็ฝากระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะถ้าใครแอดผิดไปก็ต้องเช็คดูกันดีๆนะคะอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะส่วนใครที่แอดมารบกวนบอกฮิวนิดนึงนะคะว่าตามมาจากคลิปไหนจะได้ใช้เป็นรหัสรู้กันว่าเรามาจากครอบครัวเดียวกันนะคะจะได้ระวังกันด้วยว่า คุณเองคุณก็เป็นคนที่เข้ามาหาฮิวแล้วก็ไม่ใช่มิจฉาชีพ และตัวฮิวเองฮิวก็ไม่ใช่มิจฉาชีพเช่นกันนะคะ ยังไงฮิวก็รอคุณอยู่ที่ช่อง LINE Official ของฮิวนะ ขอให้เจอกันนะคะ